พื่อน กับผมลั่นแล้วเพื่อน มาดูกันว่าจะติดเปล่าไอ้คันที่ติดหนูแผงเนี่ย นี่สายตึงเปี้ยสายตึงเปี้ย ลุ้นเพื่อนลุ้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 นกัน ดูนะติดเปล่าติดเปล่าที่คันที่ติดหนูแผงเลยเพื่อนสายตึงเปี้ยติด เฮ้ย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 ติดว่ะเฮ้ยเฮ้ยได้หนูแผงโคตร เฮ้ย นี่ กูได้คู่เลยคู่ สุดยอด สุดยอดเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ โอ้โหเพื่อนตัวนี้7-8 ขีดเลยเพื่อนหนักบึกหนักบึก นี่ตัวยังอ่อนๆอยู่เลยอ่อนๆอยู่เลย เดี๋ยวได้ให้ดูอะไรให้ดูอะไรนี่ผมดักแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยผมจะดักหนูดักใบบานนี้แบบนี้ นี่ผมจะดักหนูนี่เดี๋ยวกี้ลากตึงเปี้ยเลยเนี่ยนี่ผมจะดักอย่างนี้นี่นี่ แน่นอนจริงๆ ฝีมือเนี่ยขนาดเดินหายนะเพื่อนๆนี่ใหญ่บึกใหญ่บึก ไปเลยครับ ตรงนี้ตอนนี้ผมก็นั่งดูกลับนะเพื่อนๆนะผมกลับน้ำโมก็ลั่นเอาลั่นเอาทีเมื่อกี้ผมไปดูแล้วผมได้ไอ้แผงอีกหนึ่งตัวเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ จะออกไปดูรอบนอกนะเพื่อนๆนะดูที่6 คันใกล้ๆรถที่ว่าพันชิ้นติดนะ ก็ไปดูข้างนอกบ้างนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวค่อยเข้ามาดูข้างในอีกรอบนึงครับ โอ้นี่ก็เป็นถือว่าเป็นรอบสองดีไหมเนี่ย โอเคถือว่าเป็นรอบสองกันได้ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกครับผมยังไงก็ฝากติดตามตอนเช้าด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวออกไปดูรอบสองกันดูอีกครั้งกัน ก็จะออกมาดูข้างนอกนะเพื่อนก็ไม่แน่อาจจะกลับแล้วก็น้าโมง่วงนอนแล้ว ก็หนูกำลังติดเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำทีหลังนะดูก่อน หนูแผงผมว่าหนูแผง2 ตัวแล้วนะโม ยังไม่ได้เลยก็เลยแบบอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านเลย <laughs> อยากกลับบ้าน
ขายหมดปะ
อิจฉา
ขายหมด
เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวครับผ่านชิ้นลั่นครับ เดี๋ยวค่อยดึงเดี๋ยวค่อยดึงติดปะมันต้องติดดิ
โอ้โหหลุด
โอ้โหหลุด
ไม่
ไม่ได้มาดูหลุดไปแล้ว อดแดกแดกขี้เพิ่มมึงเอาเยอะเยอะ
ไปกินขี้
หลุดเดี๋ยวเหยียบเหยียบเดี๋ยวไปดึงนี่เอาใหม่
ไปกินขี้
จริงๆมันเดี๋ยวเมื่อกี้มันหลุดเพื่อนๆนี่มันลากออกไปแล้วมันหลุดออกจากกับเพื่อนๆแต่มันตุยนะ
ข้างกับ
เฮ้ยได้นี่ว่า
เป็นไงพันชิ้นที่สองอ่ะ ก็ไม่แพ้พอนะ ของพันโมไม่ได้เลย
เดี๋ยวดูโชว์ดิโชว์ดิ
ของพันโมไม่ได้
ก็พานโมว่ายังไม่กลับนะเพื่อนๆนะ รอบที่สองนี่ได้อีกตัวนึงเพื่อนๆของชินนะเมื่อกี้คิดดึงออกมาแล้วนึกว่าพลาดเพื่อนๆเลยพานชินตัดสินใจแหวกไปดูโอ้โหมันหลุดออกจากกับเพื่อนแล้วมันก็มุดอยู่ไปในช่องรูใช่ไหม ได้ตัวนึงอีกนึกว่าจะเบ้าแดกซะแล้ว
เฉียบ
โอเคเพื่อนๆรอบสองได้ครับ
เฉียบ เฉียบ
เฉียบครับเฉียบเฉียบ <laughs> เดี๋ยวเราดูรอบสามครับโอเคครับ
เฉียบเฉียบเฉียบ มีไฟแดงด้วย